สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆเนาะพี่น้อง สาวเข่งก็บ่ได้ออกนาเนาะ มื้อนี้สาวเข่งก็สิมาหดสวนเนาะพี่น้อง หดสวนกับแม่ใหญ่เนาะ เพิ่นปลูกผักอยู่ในสวนหน้าเฮือนนี่แหละเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะว่าผักเพิ่นงามส่ำใดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นผักกาดเนาะพี่น้อง ก็มีต้นหมากพริกนำเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเบี้ยผักอีตู่เนาะพี่น้อง หรือว่าแมงลักบ่ สาวเข่งก็บ่แน่ใจเนาะว่าฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นหยัง เบี้ยผักอีตู่เนาะพี่น้อง หลายเด้ เพิ่นหว่านเอานี่
สบายดีลูก แม่เฒ่าแล้ว อายุ 100 ปี ยังเข่งเรียก
เพิ่นนั่นหดสวนเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ได้อยู่เฮือนเนาะ เฮาก็สิขึ้นไปปัดเล้าไว้หั้นแหละเนาะพี่น้อง แม่เจ้าคือบ่ใส่บัว
ได้บัวเอามา
ให้เพิ่นหดให้เบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง เบี้ยหมากพริก แล้วก็ผักบั่ว ผักอันนี้เป็นผักหอมป้อมเนาะพี่น้อง เกิดยังบ่อยากเบิดซ้ำ
ใหญ่
ทางหน้าก็เป็นต้นผักอีตู่ มันต้นหมากหุ่งผู้บ่แม่นี่
แม่ผักบ่อย
คือยังบ่ดอกอยู่ซะ สวนอยู่หน้าบ้านเนาะพี่น้อง นี่
ปลูกให้ลูกกิน
เดี๋ยวสาวเข่งก็สิไปหดเลยเนาะพี่น้อง บ่มีขาตั้งกล้องเนาะพี่น้อง
อันนี้อันเอาอยู่ตามคนไปเชียร์เนี่ย จับไปได้น้อย
ต้นผักอีตู่ก็งามงามพี่น้อง มันไกลอัน ไกลสวนตัวนั้นเนาะพี่น้อง ก็เลยอันบ่ได้เปิดน้ำใส่สายยางมาเนาะ เพราะว่าสวนมันอยู่หน้าเฮือนพี่น้อง อันนี้จะเป็นต้นหมากพริกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผักเสริมหรือว่าสะระแหน่แหละเนาะพี่น้อง มันคูนมันอยากไหล นี่ต้นผักอีตู่ เฮือนข้างๆ เพิ่นสีข้าวเนาะพี่น้อง เสียงมันก็เลยแบบว่า เข้ามาในนี้เนาะ เพราะอันนี้นี่เฮือนหลังนี่แหละพี่น้อง เฮือนลุงสาวเข่งเลยเนาะ น้องแพรไปนาแล้วพี่น้อง
เอายังเขานะ
สาวเข่งก็สิไปหิ้วเอาน้ำเลยเนาะพี่น้อง ดูปลูกแท้ๆ พี่น้องเอ้ย ผักนี่ เฮาปั่นข้าวแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิเข้ามาบ้านแล้วเฮาก็สิปลูกผักอีกสวนตัวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวสาวเข่งก็สิพาไปเบิ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าสวนตัวนั้นก็ปลูกทุกๆ ปีเนาะผัก แต่อันนี้สวนแม่ใหญ่เพิ่นเข้ามาเฮ็ดอยู่นี่เนาะ ฮะ
ขาดทิศขาดเที่ยงมันบ่มีอีกค่ะ ลูกที่เดียวก็บักบัวกับแม่ตู้ ผักหอมป้อม ผักสลัด ปลูกชุกเป็นแล้วผัดบ่มีผู้กิน ทิ้งสลัด แม่คิดแม่เหี่ยเก็บเอา ขาดนะคะ ขาดเหี่ยเอามา
ต้นผักอีตู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายเนาะ สวนผักเฮาก็มีผักกาด ผักบั่ว ต้นหมากพริก ผักหอมป้อมเนาะพี่น้อง ผักเสริมเนาะ ส่ำนี้แหละ แต่เก่านะ กอหัวสิไคร้เนาะพี่น้อง เต็มอยู่ในสวนนี่ ยายเพิ่นก่นถิ่มเบิดเลย เพิ่นปลูกผักตัวนี้เนาะ งามอีหลี บ่มีหยังแกงใส่เนาะ ผักอีตู่ก็ได้
ใช่ก็มันบ่มีผู้กิน มันบ่หมด
เด้แม่ทางนั้นผู้ ต้นผักอีตู่ทางนั้น ตอนนี้เฮาก็หดสวนแล้วเนาะพี่น้อง สาวเข่งก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอีกสวนตัวหนึ่งเนาะ ผักงามอยู่เด้อ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดสวนที่สองแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็สิเป็นต้นผักคะของสาวเข่งเนาะ สาวเข่งก็เคยถ่ายลงอยู่ช่องสาวลาวชาแนลแหละพี่น้อง แต่ว่าช่องนี้ยังบ่ได้ทันถ่ายลงจักเทื่อเนาะ ใส่แกงหน่อไม้ยามแลง ยังบ่ทันได้เสียหญ้าเนาะ อันนี้ก็สิเป็นผักนอกพี่น้อง งามอีหลีนี่ เฮาสิเอาไปนึ่งไปต้มกินก็ได้เนาะ ผักนอกหรือว่าใบบัวบกเนาะพี่น้อง นี่ งามขนาดเลยนี่ บ่ฮู้ว่าสิเอาไปแกงใส่หยังเนาะ พู้นแหละ ยามแล้งจักหน่อยเนาะพี่น้อง เฮาก็ไปเยื้องเขียดน้อยเนาะ จั่งสิได้แกงใส่พี่น้องเอ้ย เมี่ยงแกงหน่อไม้เบิดเท่านั้นแหละผักอันนี้เนาะ ยามหนาวๆจักหน่อยเฮาก็สิขุดสวนปลูกผักแหละเนาะพี่น้อง ปลูกผัก ผักบุ้ง ผักสลัด ผักกาด ผักบั่ว แล้วแต่เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เป็นผักเสริมคือเก่า ตอนเช้าแดดกำลังส่อง อันนี้ก็สิเป็นต้นมันสาคูเนาะพี่น้อง หลายอีหลี ป้ากกงาม สวนนี้ก็สิเป็นต่อกันเลยเนาะพี่น้องกับสวนกกเนาะ งามแล้วนี่ ปีหน้าพู้นแหละสิได้ตัด อันนี้ก็สิเป็นเผือกเนาะพี่น้อง ยามหนาวนี่พอได้ขุดหมกอยู่เนาะ นี่ก็สิเป็นมันสาคูเนาะพี่น้อง หน้าหนาวจักหน่อยเฮาก็ขุดต้มเลยพี่น้อง หากปีกายนี่ก็บ่มีไผกินพี่น้องเอ้ย กินดำหน่อยเนาะ มันก็บ่อยากแซ่บปานใดพี่น้อง มันบ่แม่นมันแก้วเนาะ แม่นเบิด อันนี้เลียนอันแคมฮั้วนี่เนาะ ไปทางนั้นยังมีอยู่ แล้วก็บ่อนกกกล้วยก็สิเป็นหัวข่าเนาะพี่น้อง หัวข่าบ้าน หัวข่าที่แบบเฮาอันนึ่งกินหน่อมันนะ นี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเขาเอิ้นทางหลวงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางหลวง อยู่หลังเฮือนสาวเข่งก็เป็นท่งไฮ่ท่งนาเนาะพี่น้อง แต่ว่านาเขาเจ้าดอกเนาะ <laughs> นาเขา มาทางนี้ก็สุดเลยพี่น้อง ทางก็มีเฮือนคนเนาะ เพิ่นแล้วไฮ่แล้วนาเบิดแล้วแถวบ้านพี่น้องเอ้ย สาวเข่งก็แล้วแหละ แต่ว่ายังบ่ได้ปั่นเนาะพี่ ยังบ่ได้ปั่นเนาะพี่น้อง ถ้ารถมาปั่นเนาะ มันสาคู ป๊าด กกงามอีหลี ตอนนี้เนาะ สาวเข่งก็ได้หดผักแล้วแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวเข่งก็พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งสวนกกหรือว่าสวนไร่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาไว้ตำสาดหั้นแหละเนาะ แล้วก็ไปเบิ่งสวนผักที่สาวเข่งสิปลูกในหน้าแล้งนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วข้าวจักหน่อยเข้ามาเนาะ ก็พอดีแหละ ถืกช่วงแบบหัวลมออกหน้าหนาวออกเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิขุดผักปลูกเนาะ ก็ปลูกผักสลัด ผักบั่ว ผักกาด อิหยังก็แล้วแต่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อและที่สำคัญเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อพี่น้อง สบายดี